ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ถ้าไม่งั้นมันก็ จะไหม้ง่ายนะคะ ตอนนี้ก็ย่างไปนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ
And just a little, little bit of pepper.
พริกไทยดำนิดหน่อย
Only a little bit.
ตอนนี้เราก็กลับด้านนะคะเพื่อนๆ
So I still have a little bit of in the bottom, but I'm going to add a little bit of butter to it.
อ๋อ add butter
Yeah, just give it a little bit more taste.
ใส่เนยนิดหน่อยนะคะ
This is
อันนี้ตามความชอบนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ชอบเนยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ คะ
just a little bit more oil.
ใส่น้ำมันอีกนิดหนึ่งนะคะ
Butter and oil together,
อือฮึ
because butter will burn by itself.
โอ้ใช่ ตอนที่เราใส่เนยนะคะเพื่อนๆต้องใส่น้ำมันตามลงไปนิดนึงนะคะ เพราะถ้าไม่งั้นมันจะทำให้ไหม้นะคะ
The juice is going in.
อือฮึ
The juices escape when you're cooking.
อ๋ อ
I like to be.
นี่ไงมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ
Yeah.
ที่ให้มันชุ่มฉ่ำนะคะ เราทำเมื่อไหร่เราก็ว่าเอ๊ะทำไมแห้งทุกทีเลยนะคะ เห็นไหมมันจะดูชุ่มฉ่ำน่ากินนะคะ
And I like to
อือฮึ
do this. See this here?
โอ เค ฮะ
Here.
อ๋อ ขอบขอบ
Yep, and I like to make that crispy as well.
อ๋อ เพื่อนเพื่อนดูนะคะ ขอบขอบบางทีมันสุกไม่ถึงนะคะ ก็ต้องเอาไปย่างแบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะได้กินสเต็ก pork chop อร่อยๆที่บ้านนะคะเพื่อนๆสวยงามมาก
Oh, that looks lovely.
เดี๋ยวจะทำกินเองบ้างละ เพราะทุกทีเชฟทำให้กินนะคะ
I'm not going to do any more on that.
สวยมากนะคะ
I turn this down now.
อือ ฮึ
Turn this down onto a medium low.
ตอนนี้ก็ลดไฟลงหน่อยนะคะเพื่อนๆ ลดเป็นไฟ ขนาด ต่ำหน่อยนะคะ หรือว่าขนาดปานกลางนะคะเพื่อนๆ
See?
อือฮึ ไหนไหนไหน ไหน เออ เนี่ย
And then we put,
โอ้ นี่ไงนะคะ ข้า
okay, then I put this side back
งๆ and
down.
เราก็กลับอีกอันนึงนะคะ
See, I'm just going to just a little bit more.
อือฮึ
Oh, we're nearly ready.
ดูสิเขาจิ้มทีเดียวเขารู้เลยนะคะว่าเกือบกินได้แล้วนะคะ
Again.
เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมเขาใช้น้ำมันที่อยู่ข้างล่างนะคะ
Always basting. We call basting.
นั่นไงที่ทำให้มันชุ่มฉ่ำ
You can put some herbs with this if you wish. Some tarragon, some rose, yeah, some tarragon, some thyme.
อ๋อ I like crispy นะพี่
I know.
บางคนชอบแบบว่า
I think this one perfect for you.
สุก พอฉ่ำนะคะ แต่ว่าบางคนก็ชอบแบบว่ากรอบนิดๆนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เราก็ทอดต่อได้นะคะ
All the flavors in this oil and butter, yeah.
Yes
It's important.
เพราะว่า พวกรสชาติที่มีส่วนผสมของเกลือแล้วก็พริกไทยป่นเนยนะคะ มันก็จะละลายอยู่ในน้ำมันนั่นแหละ
Hot, yeah.
นะคะ
Oh.
เวลาเราเอาน้ำมันจากก้นกระทะมาราดในตัวหมู มันก็จะทำให้มีรสชาตินะคะ
I think you're happy with that for your dinner.
Yes or eat later.
I'd say enough. You can eat now if you want.
โอเค
<laughs>
ตอนนี้ก็คิดว่าได้แล้วนะคะเพื่อนๆพร้อมที่จะรับประทานแล้ว สุกแล้วนะคะ
You leave it 5-minute rest,
อือฮึ
all the juices go back together again.
โอ้ค่ะ
Because if you cut now, you lose.
อ๋อใช่ ใช่
It's very horrible. Yeah. Oh, look at that.
ปรุงลงมาจากกระทะนะคะเพื่อนๆ เอามาใส่ในจานนะ ใส่ในจาน ใส่ไว้รอไว้แบบนี้ก่อนประมาณ 5 นาทีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปตัดนะคะ จะทำให้น้ำหวานที่มันอยู่ในตัวเนื้อหมูนะคะ มันออกมานะคะ
Okay.
จะทำให้สเต็กเราแห้งและไม่อร่อยนะคะ รอก่อน 5 นาทีนะคะ กว่าป้ากัญญาจะกินได้นะคะเพื่อนๆ ที่บอกว่าน้ำในสเต็กมันจะออกมานะคะ มันก็เนี่ยค่ะ ที่เห็นก็น้ำตรงนี้นะคะ ถ้าเราชิมเนี่ยจะมีรสหวานมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นน้ำที่แทรกอยู่ในตัวเนื้อหมูนะคะเพื่อนๆ
Okay.